สวัสดีจ้าลูกหลาน เจ้าแม่ไทรทองมาแล้วนะ วันนี้มีเลขเด็ดลาวพัฒนา ประจำวันที่ 27 มิถุนายน 2568 สองตัวบน 0 3 0 4 4 3 8 3 8 4 9 3 สามตัวบน 0 0 4 0 8 4 9 0 3 9 4 3 9 8 3 9 9 3 ล่างเด่น 0 ถึง 9 นะจ๊ะ อย่าลืมพิจารณาให้ดี ขอให้ทุกท่านโชคดีมีลาภลอย เจ้าแม่ไทรทองเมตตา ถูกหวยกันแล้วกลับมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะจ๊ะ เจ้าแม่ไทรทองเมตตา ขอให้ลูกหลานที่เห็นคลิปนี้ โชคดีจ้า